มันคือบางกล้องกันนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ และวันนี้ค่ะ แอดก็พามาที่นาของน้องนัทนะคะ ยังจำน้องนัทสัมผัสผีได้หรือเปล่าคะ เด็กน้อยผู้สัมผัสผีได้นะคะ น้องนัทนะคะบอกจุดแล้วนะคะว่าผีน้อยค่ะ จะมาอยู่ที่บริเวณกกโกที่นะคะ
อันนี้
ตรงด้านหน้าที่เห็นเป็นแสงเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะคะ ก็คือเซียนน้อยพารวยนะคะ แล้วก็รวยไม่เลิกค่ะ ตอนนี้กำลังรอตัวเลขอยู่นะคะ หลังจากที่จุดธูปไปแล้วนะคะ บริเวณข้างหน้านะคะ น้องนัทเรียกว่ากกโกค่ะ กกโกคือตรงที่ผีน้อยอยู่สองตนนะคะ
ตัวนี้กล้องตัวนี้ก็เห็น
ที่น้องนัทบอกนะคะ
อุปกรณ์หมุนไม่เอาละ
นี่นะคะ
ตามไม่ได้
แอดก็จะพาดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะเข้าไปดูตัวเลขที่ชัดเจนนะคะ รอให้ธูปนะคะ จุดอ่าจนถึงตัวเลขก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นบริเวณนะคะ อันนี้ก็คือคุณตาของน้องนัทนะคะ
อันนี้แกไว้ยังมาฟังตัวนี้ก็เห็นมันมา
ที่
และเหมือน
มาอยู่เป็นเพื่อนอ่า
เอาอันนั้นที่แจ้งเลยครับ
แอดมินนะคะ
ตัวนี้มาเบิ่งแม่นี่ตัวนี้ไหม
เนี่ยค่ะ ดูนะคะ
เดี๋ยวถ้าไปคืน
นี่นะคะคือกกโกนะคะที่น้องนัทนะคะ
โกโก้โกโก้โกโก้
ได้
ก็เลขยัง
พูดถึงนะคะกกโกค่ะ
บ่เห็น
กกโกนะคะ
ตั้งลงไหนตั้งบ่เห็น
อาจจะมืดนิดนึงนะคะ เนื่องจาก
ตัวนี้จะตั้ง
อย่าไปบ้ายมันสิกูบ่กูดอก
ตั้งทีตัวนี้ อืม
ไม่อ่าไม่มีอ่าไฟ
ได้ล่ะ
เพียงพอนะคะ เพราะว่าตรงนี้อยู่บริเวณที่นานะคะ
กล้องตัวนี้ว่าเห็นนี่กล้องตัวนี้ว่าเห็นเลย
แสงไฟสลัวสลัวที่อยู่ตรงทางด้านหน้าคือเป็นแสงไฟรถนะคะ
เห็นว่าไฟ อืมแต่เก่า
ที่เปิดไฟสาดส่องมาตรงนี้นะคะ
ก้าวกับก้าวแบบมองไม่เห็น
ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
คือบริเวณที่ผีน้อยเป็นอยู่นะ อันนี้
นี่นะคะ บริเวณนี้นะคะ
ต้นโพนะคะต้นโพ
คุณตาค่ะ ช่วยสาดไฟไป
ไผ่
ตรงกกโกให้หน่อยค่ะ
น้องนัทเพิ่นก็บอกว่าผีน้อยจะ
นี่นะคะ นี่ค่ะ กกโกนะคะ
อาศัยอยู่
ผีน้อยอยู่บริเวณกกโกเนี่ย
นี่ นี่
เป็นเหนือของ
ค่ะ นี่คือกกโกนะคะ ตรงที่น้องนัทบอกจุดเนี่ยนะคะ ที่ว่าผีอยู่ตรงนี้เนาะ ผีน้อยอยู่ณตรงนี้สถิตอยู่ณที่นี้นะคะ
จะเป็นโค่น
คนบ่กลัว
น้อยๆเนาะค่ะ
นี่นะคะ
แต่เก่าแก่ตะโดนแล้วล่ะแต่ก็บ่ใหญ่ไปไสมาไสก็คือทอเก่าแล้วค่ะ
อุ้ย นี่นะคะ
เออต้นโกตัวนี้มันเก้ากว่าปีแล้วบ่
บริเวณนี้
โอ้ยโดนแล้ว
ต้นนี้นะคะ
อืม
ตั้งแต่
ไหนดูนี่
เออจะเฮ็ดควันคนนี้
หนึ่งตรงไหนที่หนึ่งเก้าจะเข้าหนึ่งเสร็จมาเอาฉันเห็นมาหัน
นี่นะคะ
เออซ้ำนี่ล่ะ
ขึ้นมาไป
โอเคนะคะ
เอาตัวที่สองกำลังสิโผล่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะพามาดูตัวเลขแล้วนะคะ
มันใหญ่ว่าหนึ่งว่าเห็นว่าไปกว้าง
มาเบิ่งตัวที่
คิดว่า
มากเลย
สอง
ตัวเลขน่าจะเข้ามาแล้วนะคะ
เอาเบิ่งดู
ขออนุญาตนะคะคุณตา
ตัวที่สองค่ะ
อยู่ทางด้านหลังนะคะ
เอียงๆไปจักน้อยแน่ค่ะไป
นิดนึงค่ะ
อืม
เออมันจะเห็นชัด
นี่ค่ะ แอดกำลังจะหาจับภาพจะโฟกัส เทียนให้นะคะ เดี๋ยวไอ้ธูปให้นะคะสักครู่ค่ะ แอดพูดผิดค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะมาแล้วค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นเลขเก้าค่ะ ตัวที่สองคิดว่าไม่พลาดค่ะหนึ่งมาแล้วค่ะ
เป็น
เหลือตัวสุดท้ายนะ
คือ
หนึ่งเนาะ
คะ
ค่ะตัว ตัวที่สองคือเลขหนึ่ง
นั่น
คือเลขหนึ่งอีหลี น่าสิแม่นอยู่หรอกเนาะค่ะ
ก็ว่าเลขหนึ่ง
อืมเอาบาดนี้ข้างหัวทาตัวที่สามเนาะค่ะ
ตัวสุดท้ายบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะ เงียบเชียบเลยนะคะเพราะเราอยู่ที่ท้องนานะคะ ท้องทุ่งท้องนานะคะและที่สำคัญคืนนี้เป็นคืนวันโกนด้วยนะคะ
ขอเลขกับผีหน่อยเนาะค่ะ
ก็ค่อนข้างจะ
แต่ว่ามืดตึงๆเนาะค่ะบ่เห็นหยัง
เงียบสงัดนะคะ
อืมชัดเจนบ่เนาะบาดนี้
ว่าหันทายไปรอบนึงแล้วค่ะทายแล้วก็บ่เห็นหยังค่ะเห็นแต่มืดๆค่ะกับผีดอกค่ะ
คักบ่บาดนี้
อืม คนพอแห้งที่ออก
ห่วย
นี่นะคะ
ยาน
อย่าเว้าแล้วสิแล่นในแขกกันนี่แบบนี้
ค่ะจะเห็นเลขอะไรนะคะก็ต้องมองดู
โย อืม
ไอ้มาเว้าเรื่องผีหลอกนี่
นะคะ โอเคค่ะ
แล่นหนูดิ
ในระหว่างนี้เดี๋ยวแอดขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะ นี่ค่ะพอดีพอดีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแสงนะคะจากออมเล็ตค่ะผู้สนับสนุนแสงอย่างเป็นทางการค่ะ
จังได้ยังบ่เห็นถูกตึง
โอ้สัดๆเลยนี่
ชัดเนาะ
ทายลำบากลำบนเนาะไฟก็บ่มี
ของแม่นชัดเลยนี่
อืม จังซี่ล่ะ
หนึ่งค่ะเก้าและหนึ่งค่ะ ตัวที่สองเลขหนึ่งนะคะตัวแรกเก้านะคะตัวที่สองเป็นเลขหนึ่งค่ะเหลือตัวสุดท้ายค่ะอีกไม่กี่อึดใจเดียวค่ะ
เขาก็เขาบ่ได้เลย
ค่ะอีกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ
แค่
ออมเล็ตถือกล้องให้กับคุณรวยไม่เลิกหน่อยค่ะจะได้ถ่ายรูปนี้ได้แล้วให้คุณรวยไม่เลิก
อืม
ถืออันนี้ค่ะ
ที่ท้ายก็ตัวเลขแล้วเว้ย
อืม
ไปบ่ได้เข้าไปบ่ได้
ถ้าจะตัวเลขนะไว้ก็
ซูมสิบเท่าถ่ายจะเห็นชัดเลยค่ะ
คือว่ามันปีกปีกแป้นหลายเนาะ เขามาลำบาก
ปีกแป้นก็คือแผ่นไม้นะคะ
ใช่แล้ว
ปีกแป้นนี่คือแผ่นไม้ค่ะ
ใกล้สิสุดแล้วที่แบบนี้เนาะ
ใช่
ยัง
ที่
แล้ว
ค่ะอีกนิดนึงค่ะ
ตัวใดเก้าก็ยัง
เก้าและหนึ่งค่ะ
มีเลขเก้าเป็นตัวแรกเนาะ
ค่ะ
ตัวที่สองก็คือเลขหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เฮาก็กำลังจะจะรอดตัวที่สามค่ะ ว่าจะเป็นเลขหยังค่ะ
อีกนิดนึงแล้วค่ะตะคริวกำลังจะกินขาแนนพารวยแล้ว
อืม
ตัวที่สามกำลังจะจะโพค่ะ
กำลังค่ะกำลังจะโผล่ค่ะ
จุดก็จุดอยู่หมองอักแอกพูดเลย
อืม
เอาก็อยู่วางเพิ่นอยู่เนาะ
อืม
ก็จุดที่วางอยู่รถตัวเนาะ
ว่ามาจุดหมองเพิ่นอยู่
อยากได้หัวอยู่นี่แต่ดิ
ที่
อืม
ว่ากะให้ออกตัวนี้แล้ว
อยากได้ก็บอกเลข
อืม
บ่นี่
ก็ถือใช่ไหม
นี่ดูกันอ่อนได้เนี่ย
เออคันออกตัวนี้ก็ได้หัวแล้ว
จะไล่ฝันนี่ละตอนนี้ล่ะ
เลขว่าถือก็บ่ได้เคลียร์ดิ
ก็อยู่นี่แต่เด่นขึ้นไปหัวขั้นใดก็ไปกวนอยู่ละนี่ดิ
อืม อืม ที่
อืม
คันบ่
อย่าขยับค่ะขยับไปขยับมาทำให้กล้อง
กะบ่ถือจักเที่ยมันก็บ่ได้จักเที่ยแล้ว
สีเปลี่ยน
ใช่ไหม
อืมก็บอกให้มันถือตัว
เฮ้ย
ไม่เห็นยังวะเพราะว่ามันเอียงไปพุ่นเนาะมันลมแล้วมันเอียงไปพุ่นมันบ่เห็นแล้วมันขวมพร้อม
อืม อืม
นั่นเห็นหัวน่ะเด้ตัวที่สาม
หัวมาแล้วค่ะ มนมนนะคะ โค้งโค้งมนมน
ศูนย์บ่
คนหน้ามนจะเป็นเลขอะไรคะตัวสุดท้ายค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าบ่ ใช่ก็ได้หรอก
อันนี้ กินน้ำคนบอกแห้งว่าเงินไทยบ่ได้
บ่แม่นมัน
เอากล้องมาค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ
มันเข้าไปบ่ได้
อืมอืมเพื่อน
ตัวสุดท้ายจะบอกชัดเจนหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะไว้ให้ครึ่งครึ่งกลางๆ เดี๋ยวรอชมก่อนนะคะ น้องผีน้อยจะให้สามตัวตรงๆเลยหรือเปล่านะคะ
เพื่อนแห้งแล้วบัดนี้
อีกอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะ มือแอดก็จะสั่นนิดนึงนะคะ ตาขอโทษนะคะ ขออนุญาต จับบาแบบเพื่อนกัน นิดนึงค่ะ
เป็นงองอ
อืม
จักเป็นงองอ
ให้เท่านั้น ให้สองตัวเท่านั้นเก้าหนึ่ง
บ่ละไม่อีกอยู่ตัวหนึ่งอยู่
ตัวนั้นบ่เป็นตัว
น้องว่าว่าเป็นเลขหนึ่งกับเลขสองคนตัว
อืม
มันบ่เป็นแล้วมันเป็นเท่านั้นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้มันจะเป็นเห็นแล้ว
เป็นเลขค่ะ มีความรู้สึกว่าไม่สองก็สามนะคะ ตัวนี้
เลขสองแน่น
อืม
แม่นบ่
เลขสอง เชื่อตาวัยรุ่นนี่
อืม
วัยรุ่นพอหิมฮีค่ะ
อืม
รุ่น
บ่เป็นเลข
รุ่นรุ่นยี่สิบปีขึ้นหลัง
เห็นเลขเจ็ด
หืม
เลขเจ็ดจะได้ค่อยเป็น
มันเลขยาวๆเจ็ดค่ะ
โอ้ เจ็ดจริงๆค่ะเก้
เจ็ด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 
เจ็ดค่ะ
าหนึ่งเจ็ด
อืม
อุ้ย
ค่ะโอ้สวยจริง
อืม
สวยจริงๆค่ะ
สวยมาก
เก้าหนึ่งเจ็ดนะคะ
เก้าหนึ่งเจ็ดนะคะ
เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดนะคะ
เลขพี่น้อยน้องนัดเนาะค่ะ
แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ
ทูบเสียงไทายเนาะค่ะ ได้เก้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
หมด
เก้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
ตัวสุดท้ายคือเลขเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ด
หมดพอดี
เนาะค่ะ
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลุก
อืม
พอเขาอ่านเห็นไปทั้งๆก็คือเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
ขึ้นกันนะคะ ค่ะ
เอาข้างหลังข้างหลัง
หรือเจ็ดหนึ่งหกก็ได้นะคะ
เก้าหนึ่งเจ็ด
อืม
โอ้
อ่ะถ่าย
ยไปไป
ตายย่างไปไปก่อนเขาจะครับ
โอ้ให้ออกตรงๆเด้
ค่ะ
อ
นี่นะคะ หลังจากที่เราได้ตัวเลขครบแล้วเราก็ต้องค่อยๆกันขยับออกมานิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงบริเวณนี้ค่อนข้างมืดมากนะคะ
บานนี้เลขน้องนัดค่ะ หกศูนย์นะคะ
นี่นะคะ
หกศูนย์ หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อค่ะ บานนี้เลขเสียงไทายของพี่น้อยน้องนัด
นี่นะคะ เลขเสี่ยงทายนะคะ จุดได้เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้า หนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่งเก้านะคะถ้าอ่านขึ้นไปทั้ง
สำหรับในคืนวันโกนวันนี้นะคะ แฟนช่องไม่ต้องตกใจนะคะทำไมถึงมืดจังตรงนี้เราอยู่ในท้องนานะคะ ซึ่งไฟฟ้ายังเข้ามาไม่ถึงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้วยไฟตะเกียงนะคะแล้วก็
ชัดเจนเนาะค่ะเนาะสามตัว
มีการก่อไฟตรงนี้นะคะ
ตรงๆค่ะ จังไร เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
เพื่อให้ ไม่หนาวมากนะคะ นี่นะคะ เราก็อยู่กันแบบนี้เลยค่ะ วิถีบ้านๆนะคะ บ้านเรานะคะ
อ๋อ
ไม่พากันเตียง
เก้าเจ็ด
วันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณตาของน้องนัทมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็คุณยายของน้องนัทนะคะ
ยัน
ที่มาช่วยนะคะ จุดธูปเสี่ยงทายนะคะ
เห็นบ่เนาะท่านไล่
ที่กกโกนะคะ คุณตาคะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณคุณตามาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ ขอให้พรุ่งนี้เฮงๆ ปังๆรวยๆถูกหวยทุกคนนะคะ
ไปตัวแล้วเด็กตัวนี้มาอย่างนี้เนาะ
ไม่หลีเลยเนาะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ค่อนข้างมืดมากเลยค่ะ ไม่มีไฟนะคะ เดี๋ยวแอดจะแพลนกล้องให้ดูก่อนเนาะ
ไปทายเลขใส่ก่อน
นี่ค่ะ
เห็นห่วงบ่ เก้าหนึ่งเจ็ด
นี่นะคะ
งงไหมล่ะ
กลับลงก่อนมันไม่อยู่พี่มันอยู่ทาง
นี่นะคะ
ทางนี้ จ้ะ
วันนี้นะคะ แอด
ไล่แย่งไฟตัวนี้
ถอยลงมาพี่
มีความ
เออแย่งไฟมาพี่ไล่
ตื่นเต้นเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าปกติแอดจะไม่ค่อยได้มาจุดหรือทำอะไรกลางคืน นอกสถานที่นะคะ
ซ้าย หักซ้ายมาเลย
ส่วนมากสถานที่ที่กลางคืนที่แอดไปถ่ายก็จะเป็นที่
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมาหักซ้ายซ้ายสุดซ้ายสุด
กก ปู่ภูมิกกโพที่นาพ่อเรืองนะคะ แต่วันนี้เป็นสถานที่
ซ้ายสุดเลยซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุด
ที่ ที่ใหม่ของแอดนะคะ ซึ่งเป็นนา
อ๋อ
ซ้ายสุดซ้ายสุด
ของน้องนัทเด็กสัมผัสผีค่ะ
บ่ออกอยู่รถนี่บ่เนาะนี่เนาะ
อยู่รถนี่แล้ว
นี่แหละโยยานอยู่นี่เด้เลขนี่
นี่นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เจ็ดเก้าศูนย์นี่ อืม
สวัสดีค่ะ
กัน